สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่ทินจะมาต้มยำปลาน้ำดอกไม้นะคะ ปลาน้ำดอกไม้หรือที่นี่ก็เรียกว่าเป็นปลาสากนะคะ ก็จะมีปลาน้ำดอกไม้เมื่อวานซื้อมาตัวหนึ่ง แม่ทินก็แบ่งออกไว้แล่เอาแต่เนื้อเก็บนะคะ ก็จะมีไข่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไข่นี้เป็นไข่ ปลาดุกทะเลนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยแม่ทินซื้อมาผสมกัน แล้วก็จะมีเห็ดบดแม่ทินชอบกินเห็ดบดนะคะ มะเขือ พริกหอมแดง หอมเปรย์ต้นหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ก็จะมีเกลือ ผงปรุงรสผงชูรสนิดนึงน้ำปลานะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ พอน้ำเดือดก็ ใส่เกลือเลยนะคะ แม่ทินจะมี ข้อไก่นะคะ ไว้เป็นน้ำซุป ให้หวานนะคะ ใหญ่มากเลย อันนี้ไข่ปลาดุกทะเลนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เสร็จแล้วแม่ทินก็ใส่ปลาลงเลยนะคะ ไม่ต้องคนนะคะ รอให้เขาเดือดก่อนค่อย ใส่เครื่องอีกรอบพอน้ำเดือด แม่ทินใส่เกลือเพิ่มนะคะเพราะว่า เมื่อกี้เติมน้ำ เวลาใส่ไข่ ปลาดุก ทะเลน้ำเขาจะออกเหมือน น้ำนมค่ะ ตอนนี้แม่ทินก็จะใส่ เห็ดนะคะ แม่ทินจะทำน้ำข้นน้ำ ขลุกขลิกนะคะไม่ใช่น้ำเยอะ มะเขือลง พอเดือดค่อยใส่ผักนะคะ พอสุกก็ ใบมะกรูดฉีกลงเลยนะคะ พริก ต้นหอม น้ำปลา ก็เป็นอันเสร็จนะคะ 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 ต้มยำปลาน้ำดอกไม้ ใส่ไข่ปลาดุกทะเลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ต้มยำปลาน้ำดอกไม้ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ